สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้นะครับ ผมชื่อว่าเกมเบอร์ครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้อันนี้ครับ ตู้ Toilet Tower Defense สุ่มตู้ปกตินะครับ ไม่ให้สุ่มตู้นี้ เพราะตู้นี้มันแพงเกิน สุ่มด้วยการใช้หมื่นครับ ใช้หมื่น 10,000 ครับ 10,990 เองครับ ถ้าไม่ได้เสียเวลา ก็ไปสุ่มเลย 9,000 แรก เดี๋ยว อย่าลืมไปครับ บูทครับ บูทดวง ไป ดีเจลี่ออกหนึ่ง มิทิก โอ้ย ก็แรง ดีเจลี่ เกย เอ้ย โอ้ย โอ้ย GODLY โอ้โอ้ ทุกคนผมได้ GODLY ทุกคนผมได้ GODLY เฮ้ย กลายเป็นเด็กกระโปรงเลย ชิด เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย 9,000 สุดท้าย โอ้ ยังดีที่ได้ GODLY หนึ่งตัว เฮ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปสั้นๆ เท่านั้น